ครับ สวัสดีครับ คลิปนี้เดี๋ยวลุงผอ จะพาพวกเรา มาดูวัดที่เป็นขวัญใจ ของพระนารายณ์นะครับหรือพระวิษณุ อยู่อำเภอพนม นะครับ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ซึ่งตั้งใจไว้นานแล้วนะครับ พวกเราหลายคนก็คงไม่รู้ ซึ่งท่านเจ้าคุณเกศ อดีตเจ้าคณะ จังหวัดสุราษฎร์ธานี ท่านได้ประพันธ์ไว้ในนิราศพนมเมื่อปี 2502 นะครับ ท่านได้เขียนนิราศหรือประพันธ์นิราศพนมไว้ กล่าวถึงวัดนี้นะครับกล่าวถึงวัดนี้เอ้าไปดูกันว่าวัดอะไรที่อำเภอพนม เป็นขวัญใจพระนารายณ์ลุงผอจัดให้ยามโควิดนะครับคงจะเห็นแล้วนะครับ อยู่สาย ถนนสาย พนม ทะลุออกไป ทางบ้านทับคริส แล้วก็ ไปออกกระบี่ไปออกพังงานะครับสายก่อน เขาเรียกว่าสายปากทางคริสนะครับเป็นทางแยก ตัดแยกออกมาจากสาย ถนนสาย 401 สุราษฎร์ภูเก็ตนะครับ ซึ่งทางนี้ก็สามารถไปพังงาไปภูเก็ตได้ไปกระบี่ได้ นะครับสายนี้ซึ่งคาดว่าน่าจะเป็นกิโลเมตรที่ 4 หรือที่ 6 ไม่จำไม่ได้นะครับ ข้ามมาจากถนนสายหลัก 401 แล้วก็ ประมาณสัก 4 หรือ 5 กิโลนี่แหละจะถึงวัดปากเตลิดนะครับวัดปากเตลิด ซึ่งเป็นอยู่หมู่ที่ 10 นะครับ ตำบลต้นยวนหมู่ที่ 10 ตำบลต้นยวนอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ ซึ่งข้างหลังวัด ก็เป็นคลองศกนะครับที่ท่านเจ้าคุณ เกศท่านได้ประพันธ์เป็นนิราศพนมไว้ ทีนี้ ก็ร่มรื่นดีนะครับเป็นวัดที่ไม่ใหญ่นะครับวัดที่ไม่ใหญ่แต่ก็ร่มรื่นดีมีพระพุทธรูปมีอะไร นะครับซึ่งท่านเจ้าคุณเกศ ท่านว่าไว้ว่านะครับเราก็เดินเข้าไปเรื่อยๆนะครับ ว่าไว้ใน นิราศพนมนะประพันธ์ไว้ ว่า เดิมเนี่ยแรกตั้งวัดนี้นะครับ วัดนี้ ชื่อว่า วัดเลิศ อุตรดิตถ์ โรธาวรารามศรีนารายณ์ นะ ย้ำ นะครับท่านเขียนไว้ว่าวัดนี้เดิม ตั้งสมัยไหนไม่รู้ นะครับ ชื่อว่าวัดเลิศอุตรดิตถ์ โรธาวรารามศรีนารายณ์ ซึ่ง แปลว่า วัดท่าเหนือประเสริฐ เป็นที่เลิศด้วยโกรธมีโทษใหญ่ วัดแห่งนี้มีมั่นมิ่งขวัญใจ ของเทพไทยวิษณุ นามนารายณ์นะครับ ของเทพไทยวิษณุนามนารายณ์ ซึ่งท่านได้กล่าวไว้ว่านะครับได้กล่าวไว้ว่า วัดนี้ นะครับ ท่านว่า ตอนที่ท่านมานะครับ ก็ วัดนี้ได้ เสื่อมสลายลงนะครับเสื่อมสลายลง ซึ่งท่านอยากจะว่า ถ้าให้ตั้งชื่อใหม่ของวัดนี้นะครับตอนสมัยนั้นท่านว่า อยากจะประสงค์ให้ชื่อว่าวัดเลิศลักษณารามนะครับท่านว่า ในนิราศพนมนะครับว่าท่านอยากจะให้ตั้งว่าวัดเลิศลักษณาราม หากฟื้นฟูวัดขึ้นมาใหม่นะครับ ซึ่ง วัดนี้ผู้ก่อตั้งวัดนะครับ ผู้ก่อตั้งวัด ก็คือ พ่อท่านขุนทิพย์นะครับพ่อท่านขุนทิพย์ เป็นผู้เริ่มสร้างวัดนี้นะครับ วัดปากตะเลิดเนี่ยนะครับเพราะมันมีคลองตะเลิดอยู่นะ คลองตะเลิดอยู่ เป็นผู้เริ่มสร้างนะครับ แล้วร้างไปนะครับแล้วร้างไป พอพ.ศ. 2500นะครับ หลวงพ่อพริม ท่านว่าไว้งั้นนะครับหลวงพ่อพริมชาวพระแสงนะครับชาวพระแสงก็อยู่อำเภอบ้านตาขุนปัจจุบันนะครับตำบลพระแสงนะครับได้มาฟื้นฟูใหม่นะครับ ก็อยู่ริมฝั่งฝาของคลองศกนะครับของคลองศก หมู่ที่10ตำบลต้นยวนอำเภอพนมจังหวัดสุราษฎร์ธานี นะครับ ซึ่งเป็นวัดราชนะครับ ซึ่งเป็นวัดราช สังกัดมหานิกาย นะครับ ซึ่งปัจจุบันก็ใช้ชื่อว่าวัดปากตะเลิดนะครับวัดปากตะเลิด เดี๋ยวเราไป ไหว้ นะครับเดี๋ยวไปไหว้ รูปสักการะ ของเจ้าที่เจ้าทางนะครับก็คือ รูป ของ พระท่านคุณทิพย์นะครับอันศักดิ์สิทธิ์ซึ่งเป็นเจ้าวาด ที่ผู้ก่อเริ่มก่อสร้างวัดนี้ นะครับก็ไปเดี๋ยวลุงพ่อจะพาพวกเราไปสักการะกัน นะครับเอาไปกัน เรามาดูกุฏิท่านครับ นี่คือบริเวณวัดเดี๋ยวหลังจากไหว้ท่านแล้วจะพาพวกเรา มาดูอีกครั้งหนึ่งนะครับ มาดูสถานที่ นะนี่ก็คือ อาสมหรือกุฏิ หรืออนุสาวรีย์หรือศาลา นะครับ ของพระท่านคุณทิพย์ นะครับ ซึ่ง ก็ได้ก่อสร้างทางวัดได้ก่อสร้างไว้ นะครับ เดี๋ยวหลวงพ่อจะพา วนไปก่อนนะครับ พาวนไปก่อน ซึ่งไปขึ้น มันมีทางขึ้นอยู่นะครับ มีทางขึ้นอยู่ เดี๋ยววนให้เห็นมีพุ่มไม้สวยงาม นะครับ ซึ่งวัดเป็นวัดไม่ใหญ่นะครับพื้นที่น้อย อยู่หลังวัดก็เป็น คลองศกนะครับคลองศก นี่ด้านหน้านะครับด้านหน้าก็มองเห็นถนนสาย ไป จาก พนม นะครับทะลุไปออก กระบี่นะครับปาก ตรงนั้นปากเรานะครับที่กระบี่ที่นาเหนือ เขาตอนะผ่านเขาตอผ่านบ้านนา นะครับ ถ้าทะลุออกไปเส้นเพชรเกษมแล้วนี่ ไปขวามือก็จะไปพังงาไปซ้ายมือก็จะไป กระบี่ออกทะลุออกไปตรังทะลุออกนครศรีธรรมราชได้ นะครับ ก็ คงจะได้ เห็นได้ชมได้ดูได้สักการะ นะครับพระท่านสุทิพย์และสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ภายในวัดปากเตลิดกันแล้วนะครับซึ่ง ชื่อเดิมๆที่หลวงพ่อไร่ยาวให้ฟังตั้งแต่ต้น ตามนิราศพนม ซึ่ง แปลว่า ขวัญใจพระนารายณ์หรือขวัญใจพระวิษณุนะครับวัดนี้ นะครับ ก็ ดูกันเอาเองนะครับดูกันเองแต่ถ้าหมดโควิดอะไร แล้ว อยู่ข้างถนนนะครับอยู่ใกล้ถนน นะถ้ามุ่งหน้าไป กระบี่หรือไปพังงาวิ่งสายนี้ถนนสายนี้ ก็ จะอยู่ด้านขวามือนะครับจะอยู่ด้านขวามืออยู่ติดถนนเลยวัดปากเตลิด นะครับวัดปากเตลิด ก็แวะมานมัสการพระท่านขุนทิพย์ ผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้ นะครับผู้ศักดิ์สิทธิ์ได้ ก็ หลวงพ่อจะพยายามค้นหา สิ่งเดิมๆกลัวว่าลูกหลานหรือคนรุ่นหลังยังไม่รู้จัก นะครับเพื่อให้พวกเราได้ รู้จักกัน นะครับ สำหรับคลิปนี้ ก็ขอให้พวกเราโชคดี โชคดีและโชคดีกันทุกคน เจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ